สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ มาดูครับที่ตลาดสำเพ็งครับที่แถวเยาวราชนั่นแหละครับเพราะว่าวันนี้ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งครับมาดูว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านจะกลับบ้านเราครับที่ปีใหม่เนี้ยจะมาซื้อของจับจ่ายซื้อของกลับบ้านไปฝากพี่ น้องป้าทางบ้านหรือเปล่านะครับท่าน บัดตอนนี้ครับผมอยู่ด้านนอกนะครับยังไม่ได้เดินเข้าไปข้างด้านในเลยนะครับเว้น ตอนนี้ประมาณสักสามโมงกว่าๆครับสามโมงเย็นกว่าๆนะครับนี่ครับจะเดินเข้ามาดูครับว่า แต่ข้างนอกรู้สึกจะเงียบเหงาไปนิดนึงนะครับเนี่ยไม่ค่อยมีคนเดินครับหรือว่าจะกลับบ้านกันไปหมดแล้วเนาะอะไรประมาณนั้นแหละครับแต่สำหรับผมยังครับ จะกลับอยู่แต่อีกวันสองวันข้างหน้านี่นะครับเพราะตอนนี้กำลังยุ่งงานอยู่เหมือนกันครับแต่ที่มา ก็เลยมา พาพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาดูก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่งจะมีคนเดินเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ของ จับจ่ายซื้อของก็เยอะเหมือนกันครับเนี่ยดูดิครับเนี่ยแต่ละอย่างครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่า ของขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับดูสิครับหมวกเหมือกอะไรก็มีนะครับแบบนี้เลยครับ ที่ คนที่บ้านเราชอบครับ เสื้อกันหนงกันหนาวอะไรก็มีครับเสื้อยืดเสื้อปกติของเรานี่นะครับก็เดินไปดูครับที่ว่าสำเพ็งครับ ที่สำเพ็งที่แถวเยาวราชนี่แหละครับครับเมื่อก่อนนี่คนเยอะมากนะครับทุกวันนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันครับแต่ ส่วนมากจะเข้าไปข้างในครับหาพวกกิ๊บช็อปอะไรประมาณนั้นนะครับแต่นี่ มันอยู่แถวด้านนอกครับ ไม่ใช่อยู่ด้านในครับดูสิตุ๊กตาอะไรก็มีนะครับพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านคงเคยมาดูมาเที่ยวเลยนะครับท่านว่ามันจะเป็นแบบไหนมั่ง เคยคงเคยเห็นแล้วนะครับว่าสำเพ็งเนี่ย ปกติแล้วถ้าอยู่ข้างในจริงๆคนจะเยอะมากกว่านี้ครับนี่มันอยู่ด้านนอกครับ แถววัดอะไรวัดโลกาเลยครับนี่ครับตรงนี้แหละครับเนี่ยดูสิครับของซื้อของขายแต่ละอย่างก็เยอะเหมือนกันพอสมควรครับบางคนนี่ มารับเอาเป็นกระสอบกระสอบไปครับเพื่อที่จะไปขายต่อ แต่บางคนก็มาซื้อ นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเอาเยอะครับพอที่จะได้ไปฝากพี่ฝากน้องอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละครับ บางคนก็ไปขายอย่างชนิดที่ว่าเอารถปิกอัพมาอย่างนี้นะครับมา ขนขึ้นรถเต็มไปเลยครับนี่ครับเดินไปเรื่อยๆดูว่าจะมีคนเยอะไหมแต่สำหรับวันนี้เราเท่าที่ผมดูนี่คนไม่เยอะครับ เพราะมันอยู่ด้านนอกครับด้านในผมคงเข้าไปไม่ไหวแน่ผมจะคอยดูว่ามันจะเข้าไปได้ไหม แล้วต้อง รอดูอันนี้ไปก่อนครับข้างด้านนอกนี่ครับของซื้อของขายก็เยอะเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในหรอกครับข้างนอกอย่างนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เราเดินดูไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ย แต่อีก ไม่นานอีกโผล่ไปทางนู้นก็เป็นเยาวราชแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเดินไปทางนี้ครับมันก็มีอยู่ของเยอะแยะไปหมดครับไม่ว่ากระดาษทิชชู่ หรือว่าเป็นตุ๊กตาหรืออะไรนี่ครับนี่ครับหมวกเมือกอะไรกางเกงอย่างนี้ครับ นาฬิกงนาฬิกาอะไรมีหมดเลยครับแบบนี้ครับนาฬิกาก็ถูกๆทั้งนั้นครับตุ๊กตาก็ถูกๆทั้งนั้นเพราะเป็นตลาดสำเพ็งครับนี่แบบนี้ครับอยู่แถวนี้ไงคือถนนแบบ วัดโลกาครับ ข้างๆวัดโลกานะครับคือวัดโลกาอยู่อีกนิดเดียวเองครับก็ถึงแล้ว อยู่ด้านหลังนี้นะครับไม่ใช่ด้านหน้านะครับ ที่ผมถ่ายผ่านมาเลยครับคือวัดโลกาครับนี่ด้านนี่คือจะไปสี่แยกที่ตลาดเก่า นั่นแหละครับ ที่จริงผมจะเดินเข้าไปข้างในเลยแหละคนมันเยอะครับมันถ่ายอะไรไม่ได้เลยคือมันติดคนเยอะมากครับโดยเฉพาะรถเข็นครับที่เขาเข็นของไปส่งร้านนู้นร้านนี้ส่งลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับมันแน่นเอียดไปหมดเลย มันก็เลยเข้าไปไม่ไหวครับก็ต้องออกมา ให้พี่ๆเพื่อนน้องดูด้านนอกนี่ก็โอเคอยู่นะครับนี่ครับของซื้อของขายแต่ละอย่างดูได้สบายๆเลยครับเนี่ย แต่จะซูมเข้าไปใกล้ๆคงไม่ไหวครับ กล้องมันเล็กเกินครับ นี่แหละครับ เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องมาดูครับนี่ครับคือสี่แยกที่ ฝั่งซ้ายนึงจะขึ้นไปทางนึงกับท่าน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ที่ฝั่ง ซ้ายมืออยู่ที่เยาวราชฝั่งขวามืออยู่ที่ ทรงวาดครับอยู่ที่ทรงวาดฝั่งนู้นครับนี่ครับแต่ตรงขึ้นไปข้างหน้าน่ะคือตลาดเก่า นี่ครับและส่วนที่ผมยืนอยู่นี่คือ ฝั่งทางทางเพลงเลยครับเจอสี่แยกเสนาเถาเอ้ยไม่ใช่สี่แยกเสนาเถาครับอยู่ฝั่งทางเพลงนี่นะครับ นี่ครับเดินไปดูครับ มาดูครับนี่ครับร้านนี้ครับขายดีมากเลยนะครับเนี่ยปกติแล้วจะขายดีมากแต่ตอนนี้มันช่วงบ่ายสามโมงกว่าแล้วคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขายกระดาษทิชชู่ล้วนๆเลยนะครับเนี่ยร้านนี้ พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านเคยมาแล้วคงรู้ครับว่าร้านนี้คือร้านอะไร ขายดีมากเลยนะครับในร้านนี้ครับคนเยอะมากครับแต่ละวันแต่ละวันครับ แพ็คส่ง เป็นกระ กล่อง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 แพ็คส่งไปอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับในร้านนี้เลยนะครับลูกน้องเพียบเลยครับลูกน้องประมาณจะ สิบกว่ายี่สิบคนเลยครับเนี่ยลูกน้องครับ โดยเฉพาะลูกน้องผู้ชายครับแต่เป็นชาวต่างด้าว ต่างด้าวเท่านั้นครับไม่ใช่คนบ้านเราหรอกครับ มีแต่คนชาวต่างด้าวมั่ง พม่าเขมรลาวอะไรอยู่อยู่รวมกันหมดเลยครับท่านแบบพี่ๆน้องๆกันหมดเลยครับ ทุกคนก็โอเคอยู่ ทำงานแต่จะมีบัตรหรือเปล่านะอันนั้นผมไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่าคงมีบัตรครับเพราะผมกล้ายืนโชว์ตัวอยู่แบบนี้ครับ เพราะคนมันเยอะครับแต่วันนี้เท่าที่ผมดูนี่ตอนนี้ที่ด้านนอกนี่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ปกติคนจะเยอะนะครับซอยนี้ครับเท่าที่ผมสังเกตดูแต่วันนี้ไม่มี น้อยมากเลยครับเนี่ย เห็นของเพียบไปหมดเลยครับหรือว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมคิดว่ากลับบ้านกันซะมากกว่านะครับแบบนี้ โอ้สุดยอดไหมพี่ๆเพื่อนน้องดูไปเรื่อยๆเลยครับจะรู้เองครับว่ามันมันเป็นแบบไหนกันมั่งแล้วเนี่ย ทำไมมันน้อยลงน้อยลงเลยนะ คนไม่ค่อยมีแต่ของซื้อของขายเยอะครับดูสิครับนี่เพียบเลยสุดยอดเลยนะครับอย่างกระเป๋าอย่างนี้ครับ กระเป๋าสะพายผู้หญิงกับสวยๆอย่างนี้ครับนี่ครับ ที่จะไปฝากพี่ฝากน้องบ้านเราโอเคเลยนะครับแบบนี้ครับที่ต่างจังหวัดนะครับแบบนี้เขาชอบครับ คือพายครับ เอาพายเดินไปนะครับนักท่องเที่ยวก็เดินมาอยู่ครับแต่วันนี้ไม่มีไม่เยอะครับนักท่องเที่ยวครับต้องใช้อยู่ด้านนอกครับแต่ถ้าด้านในนะผมจะพาเข้าไปดูอีก วันหนึ่งครับคือวันต่อไปนั่นนะครับจะไปดูด้านในครับว่า มันจะมีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนแต่ตอนนี้มันอยู่ด้านนอกครับผมเข้าไปยังไม่ได้ครับผมก็เลย เอาด้านนอกมาให้พี่ๆเพื่อนน้องดู วันข้างหน้าก็มีครับจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะครับนี่ครับ ฝั่งทางนู้นเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆเนี่ยคือเยาวราชครับนี่ก็คือจะเลี้ยวกลับเข้ามา ฝั่งตรงนู้นครับที่เห็นเป็นรูเข้าไปนู่นคือ ทรงวาดครับ